สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ <coughs> สิบสาม เมษายนพี่น้องวันสงกรานต์นะครับผม ปีใหม่ไทยพี่น้องครับ สนุกกันไหมน้อพี่น้องเอ้ย วันนี้จะนั่งแท่นส่งท้ายปีนี้ครับพี่น้อง นั่งแท่นธรรมดาโลกไม่จำพี่น้องครับวันนี้จะนั่งแท่นแบบรากตะขาบพี่น้องครับ รากตะขาบสวยๆเลยพี่น้อง ต้นนี้บอกว่าแพงริ้วเลยนะครับผมเนี่ย นะครับ ถ้านั่งแท่นติดแล้วแพงมากนะครับพี่น้องครับหลักพันนู่นแหละพี่น้องครับ ห้ากิ่งครับผม เป็นรากตะขาบนะครับสมบูรณ์แบบพี่น้องครับ วันนี้จะใช้บาร์บี้ล้วนเลยพี่น้องห้ากิ่งนะครับสีเดียว บาร์บี้อย่างเดียวเลยครับ การนั่งแท่นก็ไม่ยากพี่น้องครับนะ ส่งท้ายกันแล้วพี่น้องสำหรับการนั่งแท่นนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมเลยคือการงดน้ำนะครับ ต่อชวนชมนะครับงดน้ำให้มันแห้งไปเลยครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราค่อยมา จัดการนั่งแท่นนะครับ งดน้ำไปก่อนครับผม เนี่ย วันนี้จะใช้บาร์บี้ล้วนๆเลยครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลาพี่น้อง นะครับ ต้นนี้ผมตัดกิ่งออกไปแล้วนะครับนี่ตัดกิ่งออกนะครับเพื่อให้ยางมันแห้งนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมาตัดเฉือนนิดนึงแล้วเราก็นั่งแท่นได้เลย ต้นนี้สวยมากครับผม ซับยางหน่อยพี่น้องครับ จะใช้บาร์บี้ล้วนๆเลยครับวันนี้ เป็นการนั่งแท่นบาร์บี้ห้ากิ่งครับ รากตะขาบพี่น้องนะครับ จากนี้ไปก็จะไปเตรียมดินไว้แยกต้นกล้าชวนชมพี่น้องครับ ก็จะผสมดินนะครับ ปรุงดินนะครับ แล้วก็หมักไว้พี่น้อง กิ่งใหญ่ๆแบบนี้นั่งแท่นง่ายพี่น้อง นั่งแท่นง่ายครับ ไม่เกะกะ กาวใหม่ก็อย่างนี้ครับแป๊บเดียวเสร็จพี่น้องนะครับ ก่อนการนั่งแท่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยากจะนั่งแท่นนะครับ ทำทีไรไม่ติดสักทีก็ลองดูพี่น้องครับนะ งดน้ำไปก่อนสักหนึ่งอาทิตย์ อ่า งดน้ำก่อนนะครับงดตอนะครับพี่น้องครับนี่งดต้นตอนะครับ ให้ดินมันแห้งสักหนึ่งอาทิตย์พี่น้องครับ กิ่งนั่งแท่นก็เลือกให้เอากิ่งที่ใหญ่หน่อยพี่น้องสมบูรณ์หน่อยนะครับ ถ้าเราใช้กิ่งเล็กเกินไปนะครับมันจะเหี่ยวก่อนนะครับกิ่งอ่ะเดี๋ยวมันไม่ติดพี่น้อง อย่างที่ผมนั่งแท่นเอาไว้นะครับนี่เดี๋ยวต้องมีการซ่อมแน่นอนพี่น้อง วันนี้ก็จะใช้บาร์บี้ล้วนๆเลยพี่น้องครับนี่ บาร์บี้นะครับ หลังจากเฉือนแล้วก็ ซับยางให้มันแห้งนะครับพี่น้องครับ แล้วเราก็เอากิ่งมาตัด เอาไปวางไว้นะครับเฉือนก็เฉือนทีเดียวให้ขาดนะครับผม เฉือนให้ขาดทีเดียวนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเหตุผลที่ผมชอบการทำ ชวนชม แฟนซีรากตะขาบพี่น้องครับ เพราะรากมันสวยดีพี่น้องครับถ้าเราทำนะครับ แต่ว่ามันใช้เวลาครับพี่น้อง อย่างชวนชมต้นนี้พี่น้องครับนี่ ครับ จำสายพันธุ์ไม่ได้นะครับ ผมทำรากตะขาบมานี่ก็นับว่า อายุไม้ต้นนี้เป็นปีแล้วครับพี่น้องครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับพี่น้อง เป็นปีแล้วครับนี่ ถ้าติดเรียบร้อยนะครับ จะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วนะครับพี่น้องครับ เป็นไม้ เพาะเมล็ดนะครับพี่น้องแต่จำชื่อไม่ได้นะครับ โครงสร้างสวยนะครับก็เลยเอามานั่งแท่นพี่น้อง แล้วก็บาร์บี้ครับมานั่งแท่นนะครับ เอ้ยพี่น้องครับ ตอนนี้จะเอา สอบเป็นง่ามนะพี่น้องครับนี่กิ่งเมนด้านบนครับนี่ จะไม่เหมือนกิ่งอื่นพี่น้องกิ่งอื่นก็ ข้อเดียวนะครับ การนั่งแท่น ด้วยกาวร้อนพี่น้องสิ่งที่ต้องระวังครับอย่าให้กาวมันเข้าด้านในได้นะครับ และข้อที่สองนะครับหากิ่งที่มันแข็งแรงนะครับใหญ่หน่อยพี่น้องนะครับ อย่างยอดแบบนี้ครับนี่ นั่งแท่นไปก็ไม่ติดพี่น้อง มันเล็กมันอ่อนนะครับ มันเหมาะแก่การเสียบยอดนะครับนี่ เล็กๆแบบนี้นะครับเหมาะแก่การเสียบยอดพี่น้องผ่าเป็นตัว วี ครับ กิ่งสุดท้ายต้นสุดท้ายครับพี่น้องครับ หลังจากนี้ก็รอติดตามกันนะครับ นี่ รอลุ้นกันพี่น้องว่าการนั่งแท่นรอบนี้ จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีไหมนะครับพี่น้องครับ จะติดไหมนะครับ หรือว่าเราจะต้องได้ซ่อม แล้วเราจะได้ซ่อมกี่กิ่งนะครับพี่น้อง สีไหนที่ไม่ติดนะครับ การนั่งแท่นนะครับ ต้นสุดท้ายแล้วพี่น้องครับนะ ก็เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับ ก็สำเร็จเสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องครับห้ากิ่งสีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบาร์บี้พี่น้องครับนะ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับก่อนการนั่งแท่นนะครับต่อชวนชมนะครับ เราจะต้องงดน้ำก่อนนะครับอย่างน้อยเจ็ดวันนะครับพี่น้องครับ หรือไม่ก็เอาจนกว่าดินจะแห้งนะครับกระถางบาวิวนะครับพี่น้อง พี่น้องก็ไม่ต้องกลัวไม้จะตายนะครับพี่น้องครับ หลังจากงดน้ำเสร็จแล้วนะครับเราค่อยมานั่งแท่นนะครับไม่ว่าจะใช้กาวร้อนหรือไม่ใช้กาวร้อนนะครับ หลังจากนั่งแท่นเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งไว้ในร่มก่อนนะครับพี่น้อง มีแสงแดดส่องถึงนะครับ ไม่ต้องให้แดดเผาแรงๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องครับ จะโดนแดด ก็ขอให้เป็นแดดที่มีการกรองนะครับพี่น้องครับอย่างเช่นสแลนนะครับ อย่าเพิ่งให้โดนแดดเผาแรงนะครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้ชวนชมนั่งแท่นแบบ สวยๆงามๆนะครับพี่น้องครับและไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ติดด้วยนะครับ หลังจากงดงดน้ำตอมันเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ อย่างที่สองนะครับพี่น้องครับเวลาตัด ตัดกิ่งนะครับจะเอาไปวางนั่งแท่นจะต้องตัดให้เสมอนะครับตัดทีเดียวให้ขาดไปเลยนะครับพี่น้อง จะต้องไม่มีการเลื่อย ตัดดึงไปดึงมาอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ อย่างที่สามนะครับพี่น้องครับหากิ่งที่มันสมบูรณ์หน่อยนะครับ ใหญ่หน่อยนะครับพี่น้องครับอย่าเอายอดมานั่งแท่นนะครับ เดี๋ยวมันจะมีการช้ำนะครับกิ่งมัน จะช้ำนะครับพี่น้องครับ มันอาจจะไม่ติดมันจะเหี่ยวไปก่อนนะครับพี่น้องครับ สำหรับยอด แบบนี้นะครับ ยอดแบบนี้ไม่เหมาะแก่การนั่งแท่นนะครับพี่น้องครับเหมาะแก่การเสียบยอดนะครับเสียบยอดก็คือการ ผ่ากิ่ง กิ่งตอนะครับเป็นรูปตัว วี นะครับแล้วก็มาเฉือน เฉือนสักหน่อยอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องครับเฉือนออกไป นี่ครับ การเสียบยอดจะต้องเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องครับเนี่ย สองด้านเลยครับพี่น้อง เฉือนออกไปหน่อยนะครับเนี่ย แล้วก็ผ่าเป็นตัว วี แล้วก็เสียบลงไปนะครับ แล้วเราก็พันด้วยผ้าเทป พันกิ่งนะครับ ไม่เหมาะแก่การใช้กาวร้อนนะครับพี่น้องครับกิ่งอ่อนเกินไปนะครับพี่น้อง มันจะไม่ติดให้นะครับผม หลังจากนั่งแท่นเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับก็ใช้ถุงพลาสติกมาคลุมไว้นะครับผม คลุมไว้ก่อนพี่น้อง คลุมแบบนี้เลย เอาหนังยางหนังยางมารัดไว้ให้แน่นนะครับผม อย่าให้อากาศเข้านะครับพี่น้องครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับพี่น้องครับ หนังยางรัดไว้แล้วนะครับแล้วก็ไปวางไว้เลยนะครับ วางไว้ในร่มนะครับพี่น้อง รอดูสักเจ็ดวันครับพี่น้องครับ จะติดไหมนะครับพี่น้อง บางท่านอาจจะตกใจนะครับเห็นในเฟซในกลุ่มเยอะแยะเลยพี่น้องการนั่งแท่นนะครับ ตกใจนะครับถาม ถามเพื่อนถามในกลุ่มกันวุ่นวายเลย ว่าการนั่งแท่นแล้วทำไมมันมีน้ำข้างในเยอะจังนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับพี่น้องครับเพราะว่ามันไม่มีอากาศข้างในนะครับ มันก็ย่อมมีน้ำเป็นธรรมดาพี่น้อง ถ้าเราไม่อยาก ถ้าเราจะปล่อยไปเลยก็ได้นะครับ ก็มีมั่งนะครับที่ไม่ติดนะครับกิ่งเน่าก่อน บางท่านก็ว่าต้องมาแกะถุง ต้องมาแกะ ระบายอากาศออกนะครับ โดยส่วนใหญ่เขาจะไม่แกะกันนะครับพี่น้องครับ มันมีน้ำข้างในก็ปล่อยไปนะครับ เอาจนกว่ายางมันจะขาดไปเองนะครับ การนั่งแท่นนี่ก็เอาไว้ในร่มสัก อาทิตย์หนึ่งพี่น้องนะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็เอาออกแดดได้นะครับพี่น้อง สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับกับ ครอบครัวของเรานะครับ กลับไปหาพ่อแม่กันนะครับ ไปหาลูกหลานหาคนที่เรารักนะครับพี่น้องครับปลอดภัยทั้งไปและกลับพี่น้อง ขอให้มีความสุขในการเล่นน้ำนะครับ ก็ลาไปก่อนครับพี่น้องครับค่ำแล้วพี่น้อง เป็นชวนชมต้นสุดท้ายนะครับนี่ที่จะทำคลิป นั่งแท่นนะครับ ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้นะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ